สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันกันนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาดามขออนุญาตผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีทุกท่านขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2568 นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่5ถ้วยไพ่5ถ้วยก็บอกว่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงหลังสงกรานต์มาเนี้ย ผู้ที่เกิดพฤหัสบดีโลกาวินาศนะเพราะฉะนั้นนะมันทำอะไรมันย่อมมีอุปสรรคติดขัด ดังนั้นนะทำอะไรก็ตาม อย่าตั้งเป้า อย่าคาดหวังสูงเกินไป มันจะทำให้คุณเกิดความท้อแท้ชีวิตอาจจะเจออุปสรรคขวากหนาม ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันก็แย่แล้วมันจะยิ่งแย่ยิ่งไปกว่านี้หรือบางคนเขาอาจจะไม่แย่ แต่บางคนก็อาจจะแย่มันขึ้นอยู่กับราศีเกิด ขึ้นอยู่กับ ลัคนาเวลาเกิดขึ้นอยู่กับปีเกิดด้วย แล้วมาบวกกับว่าปีก่อนหน้านี้ก่อนหน้าสงกรานต์นะคะ ก่อนหน้าวันที่ 15 เมษา วันพฤหัสบดียังเป็นอธิบดีอยู่ แต่ มาหลัง 15 เมษามาแล้วเนี่ยวันพฤหัสบดีเป็นโลกาวินาศเพราะฉะนั้นอาจจะอุปสรรคติดขัดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพได้ อุปสรรคติดขัดเกี่ยวกับด้านหน้าที่การงานต่างๆ ได้ เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ตามอย่าตั้งเป้าสูงมากเกินไป การที่จะเก็บเกี่ยวผลิดอกออกผลเกี่ยวกับเรื่องผลงานต่างๆ ที่คุณทำเนี่ยมันประสบความสำเร็จไหมมันประสบความสำเร็จอยู่บ้าง ต้องบอกว่าอยู่บ้าง ไม่มากก็น้อย เพียงแต่ว่า เราอาจที่จะมีภาระหนี้สินหรือภาระการรับผิดชอบต่างๆ ค่อนข้างสูง จึงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างคุณตั้งเป้าสูงจนเกินไป พอตั้งเป้าสูงปุ๊บคุณจะมีความรู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจ รู้สึกว่าทำอะไรแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ ลองไม่ตั้งเป้า ลองปล่อยไปตามธรรมชาติว่าเฮ้ยชีวิตตอนนี้นะ การเงินมันเป็นแบบนี้นะ ไม่คล่องตัวเลย แต่ว่าพอเราไม่ตั้งเป้าปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่ามันก็คล่องตัวเหมือนกันนะ มันอยู่กับการจับจ่ายใช้สอยของตัวเราไหมเราจะพอมันมีเงินเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราจะมีความคิดเลยว่าฉันจะซื้อนี่ฉันจะทำให้นั่น ลองเปลี่ยน <coughs> มุมมองใหม่ว่ายังเก็บเอาไว้ก่อน เก็บรายได้ที่ได้เข้ามา เก็บเอาไว้ก่อน เอาไว้มีเรื่องจำเป็นที่มันใหญ่ ๆ หลัก ๆ จริง ๆ แล้วค่อยใช้ลองดูซิถ้าคุณวางแผนหรือ วางแผนตรงนี้ของคุณไว้ได้นะ มาดามมองว่าคุณจะเห็นความสำเร็จของตัวคุณบางคนเนี่ย พอมันมี รายได้เข้ามาหรือว่ามีโอกาสอะไรเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันตั้งเป้าไว้ละเดี๋ยวจะต้องทำอันนั้นเดี๋ยวจะทำอันนี้มันมีโครงการอันนั้นมันมีโครงการอันนี้ที่จะต้องใช้เงินเข้ามาทันทีคุณจะหมดกำลังใจทันทีแต่ถ้าคุณ อยู่ในความว่างเปล่าแล้วพอมันได้เข้ามาปุ๊บเนี่ยเก็บเอาไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนดูสิ่งที่มันจำเป็นจริงๆค่อยใช้แล้วคุณจะรู้เลยว่าคุณมีความสำเร็จอยู่นะเพียงแต่ว่ามันยังไม่ถึงเป้าที่คุณตั้งเอาไว้เท่านั้นเองทีนี้มาดูไพ่ใบต่อมา <coughs> ราชินีเหรียญราชินีเหรียญในที่นี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีถ้าเป็นผู้หญิงจะหาเงินเก่งนะต้องบอกก่อนเลยหาเงินเก่งรายได้ที่จะได้มาเนี่ยได้มาจากปัญหาได้มาจากความทุกข์ยากของผู้อื่นหรือได้มาจากปัญหาต่างๆที่มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากตัวเราถ้าคุณทำอะไรเกี่ยวกับด้านการเข้าไปแก้ไขปัญหาของผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษา หรือเป็นนักจิตวิทยาหรือเป็นแม้กระทั่งเป็นหมอดูนะคะคุณก็ไปช่วยแก้ไขปัญหากับเขาเนี่ยจะมีการเงินที่ดีเลยทีเดียวทีนี้เขาบอกว่าการเงินเนี่ยจะมีโอกาสดีเข้ามาได้ในช่วงเดือนพฤษภาคมสำหรับบางคนไม่ได้หมายถึงทุกคนไม่ได้หมายถึงทุกสายอาชีพมันจะเป็นแค่เพียงบางสายอาชีพเท่านั้น ดังนั้นเมื่อมีเข้ามาแล้วต้องรู้จักจัดสรรในการที่จะเก็บเงินนะอย่ากินหรูอยู่ดีใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะมันจะทำให้การเงินของคุณเนี่ยที่เข้ามาแล้วเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็จะไม่พอเกิดขึ้นเพราะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือย สำหรับเรื่อง <coughs> ความรักนะคะความรักต้องบอกว่าอย่าสเปคสูงนะสำหรับคนโสดถ้าสเปคสูงเกินไปเนี่ยมันจะทำให้บางทีมีคนดีๆเข้ามา คุณจะมองข้ามเขาเพราะว่าคุณอาจจะตั้งเป้าไว้ว่าต้องมีข้อ1 2 3 4 5ถ้ามีไม่ครบทุกข้อฉันไม่เอาขาดข้อใดข้อหนึ่งฉันก็ไม่เอาบางทีคุณอาจจะพลาดคนดีๆไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูต่อ ไพ่จะบอกอะไรผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีต่อได้ไพ่ Emperor แต่ไพ่ Emperor ในชุดนี้มันเป็นไพ่ Emperor ที่พิเศษหน่อยมันจะมี Emperor ที่เป็นผู้ชายและ Emperor ที่เป็นผู้หญิงถ้าใครไปดูย้อนหลังก่อนหน้านี้ไม่จำไม่ได้ว่าวันอาทิตย์หรือว่าวันจันทร์นะไพ่ Emperor จะเป็นผู้ชาย แต่อันเนี้ยไพ่ Emperor นะสำหรับวันพฤหัสบดีเป็นผู้หญิงเพราะฉะนั้นผู้หญิงมีความโดดเด่นมากกว่าผู้ชายถึงแม้ว่าวันพฤหัสบดีปีนี้จะเข้าโลกาวินาศไปยันถึงวันที่ 15 เมษายนปี 69 ก็จริงแต่ผู้หญิงจะมีความโดดเด่นมากกว่าผู้ชายมีภาวะของความเป็นผู้นำมากกว่านะคะทำอะไรได้ ทำอะไรเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้มากกว่าผู้ชายถึงแม้จะมีอุปสรรคติดขัดไปบ้างจากอารมณ์จากความคิดจากการตั้งเป้าที่ค่อนข้างสูงเกินไปแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม <coughs> คุณมีความเป็นผู้หญิงและผู้ชายอยู่ในตัวค่อนข้างสูง ดังนั้นอย่าหลงระเริงกับความคิดกับการกระทำของตัวเรา อย่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อย่าลืมตัว อย่าลืมตัวคนไม่ได้มาดามไม่ได้ว่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะ ตัวคนเราทุกคนมีการลืมตัวด้วยกันทุกคน มาดามมีอยู่ช่วงที่เป็นวัยรุ่น พอเราทำอะไรไปแล้วประสบความสำเร็จ เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนอื่นยังทำไม่ได้ เราทำได้ถึงขั้นนี้ลืมตัว ลืมตัวเป็นนะ แล้วเราจะมองเหยียดคนอื่นว่า เอ้ย ยังไงก็ทำสู้เราไม่ได้ ยังไงก็อย่างวันหนึ่งที่มันชีวิตมันพลิกอ่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกเลยว่า ถึงตอนนั้นเราไม่น่าลืมตัว ตอนนั้นเราน่าที่จะทำตัวแบบตอนณปัจจุบันนี้ที่เป็นอยู่ เพราะฉะนั้นน่ะทำอะไรก็ตาม อย่าลืมตัว อย่าคุยโม้ คุยโตโอ้อวดว่า เฮ้ย เราทำได้อย่างนั้น เราทำได้อย่างนี้ ระวังจะมีคนเกลียด ระวังจะมีคนกลั่นแกล้ง ระวังจะมีคนอิจฉา ในช่วงจังหวะขาขึ้นอาจจะอิจฉาแล้วยังทำอะไรเราไม่ได้ แต่ถ้าจังหวะขาลงมันมีนะ มันก็จะโจมตีเราได้ เพราะฉะนั้นน่ะ ขาขึ้นเราก็ต้องทำให้คนรักให้มากๆ เวลาขาลงมันก็จะยังมีคนเมตตาเราอยู่ เพราะเขาจะมีความรู้สึกว่าไม่ว่าจะขาขึ้นหรือขาลงเราทำตัวเสมอต้นเสมอปลาย ในช่วงของเดือนพฤษภาคมเนี่ยต้องบอกเลยว่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีถ้าเป็นผู้หญิงจะสวนกระแสหน่อยนะคะ จะสวนกระแสจะมีการมีภาวะของความเป็นผู้นำจะได้รับโอกาสดีๆจากผู้หญิงด้วยกัน หรือจากผู้หญิงที่เป็นคนที่มีอำนาจวาสนาบารมีเหนือคุณเนี่ยคอยช่วยเหลือคอยให้การผลักดัน คอยส่งเสริมทำให้คุณน่ะมีโอกาสมีช่องทางดีๆขึ้นมา เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงของเดือนพฤษภาคม ผู้หญิงจะโชคดีกว่าผู้ชายสักนิดนึง แต่ถึงแม้จะโชคดีก็จริง แต่อย่าลืมว่ามันมีโลกาวินาศนะ อยู่ในช่วงชีวิตของคุณเนี่ยทั้งปี ดังนั้นเนี่ยถึงแม้จะมีคนคอยช่วยเหลือผลักดัน แต่มันก็จะมีคนคอยไปยุแย่เขานะ หรือไม่ก็จะมีคนถ้าไม่ไปยุแย่ คนที่คอยผลักดัน คนที่คอยสนับสนุนเรา ก็จะมาพูดยุแย่ทางเราทำให้เราเนี่ยขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง ยุแย่เราทางไหน ยุแย่ในลักษณะของการหวังดี เข้ามาพูดดีกับเรา เฮ้ยทำไมได้ท่านี้อ่ะ เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นนะ เอ้ยตามจริงมันต้องได้อย่างนี้เนี่ยน่าจะเป็นฉัน ฉันจะอย่างนั้นอย่างนี้ ฟังหูไว้หูแล้วเก็บมาพิจารณา เขากับเราอาจจะไม่เหมือนกัน อย่าเอาเขามาเป็นบรรทัดฐาน เอาที่เรารู้สึกว่า เอ้ย สิ่งที่เราได้รับ สิ่งที่เขาหยิบยื่นให้จากผู้หลักผู้ใหญ่มันดีมากพออยู่แล้ว ตรงนี้เป็นพอ แต่ถ้าเรามีความรู้สึกว่า เอ้ย ผู้ใหญ่เอาเปรียบเราก็ต้องคุยและตกลงต่อรองกัน มันถึงจะดี ไม่ใช่ฟังคนอื่น เขาจะทำให้เราเขวได้ เพราะว่าบนคำว่าเป็น Emperor <coughs> คำว่าเป็น Emperor เนี่ย คนจะเกลียดเรา เกลียดเพราะอะไร เพราะเราโดดเด่นเหนือคนอื่น ในช่วงของเดือนพฤษภาคมเนี้ย วันพฤหัสบดีผู้หญิงค่อนข้างโดดเด่นมาก ระมัดระวังคนหมั่นไส้และคนอิจฉาด้วย ไพ่ใบต่อมาได้ King Cup นะคะ ราชาถ้วย ราชาถ้วยเขาบอกว่า เป็นช่วงของความมีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงมากเลยสำหรับผู้ที่เกิด วันพฤหัสบดี โดยเฉพาะจะเป็นผู้หญิง ราชาถ้วยนะ ต้องบอกก่อนว่าราชาถ้วยสำหรับไพ่ชุดนี้มันจะมีสองแบบ ราชาถ้วยที่เป็นผู้ชาย ราชาถ้วยที่เป็นผู้หญิง อันนี้มันเป็นราชาถ้วยที่เป็นผู้หญิง ผู้หญิงโดดเด่นกว่าผู้ชาย จะทำอะไรต้องใจเย็นๆ ต้องรอเวลาสักนิดหนึ่ง สิ่งที่กำลังตกลงกันไว้กำลังพูดคุยกันไว้กำลังจะมาถึง คุณกำลังจะมีความโดดเด่น อย่าใจร้อน อย่าวู่วาม อย่าตัดสินใจอะไรผิดๆ อย่าอ่อนไหวไปกับคำพูดของผู้อื่น ถ้าคุณอ่อนไหวไปกับคำพูดของผู้อื่น สิ่งที่มันจะได้รับเนี่ย มันจะอันตรธานหายไป เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ผู้หญิงโดดเด่นกว่าผู้ชายมากในช่วงเดือนพฤษภาคม ผู้ชายอาจจะมีการสะดุดติดขัดเกิดขึ้น วิธีแก้เคล็ดไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม ให้คุณไปไหว้พระแม่ธรณีบิดมวยผมนะคะ ไปฝากสิ่งที่ไม่ดีเอาไว้อะไรที่มันเป็นอุปสรรคติดขัด อะไรที่มันขุ่นข้องหมองใจ อะไรที่มันกำลังจะเข้ามาในชีวิตไม่ดีต่างๆ ขอฝากพระแม่ธรณีไว้ ขอให้ไหว้เสร็จแล้วเดินออกไปมีแต่สิ่งที่ดีๆ ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ติดตัวเราออกไปทำให้ประสบความสำเร็จกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากำลังจะลงมือทำแล้วเดินตรงไปที่ศาลหลักเมือง ไปไหว้ศาลหลักเมืองนะคะไหว้ขอพรศาลหลักเมือง ขอให้หน้าที่การงานและจิตใจเรามีความมั่นคง เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวในการตัดสินใจขอให้ตัดสินใจได้ถูกต้องไปเติมน้ำมันตะเกียงไหว้พระเสื้อเมืองทรงเมืองเสร็จแล้วไปเติมน้ำมันตะเกียง ในวันเกิดของคุณครึ่งขวดเหลืออีกครึ่งขวดไปเติมสะเดาะเคราะห์สิ่งใดที่ไม่ดีปัดเป่าออกไปจากชีวิตให้หมดสิ้น เหลือแต่สิ่งที่ดีๆไว้ให้พบแสงสว่างพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า มีผู้หลักผู้ใหญ่ผลักดันให้ก้าวหน้าก้าวไกล ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย สิ่งที่เรากำลังสะดุดติดขัดให้ดับโลกาวินาศที่กำลัง มีอยู่ในตัวเราในช่วงนี้ในจังหวะนี้ ขอให้โลกาวินาศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคติดขัด ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับด้านสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับด้านความคิด หรือสิ่งใด ๆ ก็ตามที่จะเข้ามาเป็นโลกาวินาศให้กับชีวิตเรา ขอให้มันมาลายหายสิ้นไปนะคะ คุณไปไหว้ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซะ แล้วเติมน้ำมันตะเกียงจะได้พบแสงสว่าง จะได้มองการได้ไกล มองอะไรได้เด็ดขาดมากนะคะอ่ะมาดูใบสุดท้าย ไพ่จะบอกอะไรผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ได้ไพ่ Hermit Hermit <coughs> เขาบอกว่า เป็นช่วงจังหวะที่ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีควรศึกษาเรียนรู้อะไรให้รอบคอบ ตัดสินใจอะไรเนี่ยอาจที่จะต้องดูช้าสักนิดนึงช้าแต่ชัวร์นะเขาบอกว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน เป็นช่วงที่ค่อยเป็นค่อยไปนะ มันยังไม่หวือหวา มันยังไม่แบบว่าโอ้โหแบบทำอะไรก้าวกระโดด ยังไม่ใช่ถึงขั้นนั้น แต่มีความมั่นคง ควรศึกษาบางคนต้องบอกว่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีบางคนต้องศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติม แต่บางคนอาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าทำอะไรเกี่ยวกับการได้ให้ความรู้กับผู้อื่น อย่างเช่น ไปเป็นครูบาอาจารย์ แต่ไปเป็นครูบาอาจารย์ในแนวที่เรียกว่าคนรู้จัก คุณมากยิ่งขึ้น เลื่อมใสศรัทธาในตัวคุณว่าคุณมีความรู้ คุณมีความสามารถ คุณมีศักยภาพของการเป็นผู้สอนที่ดี ของการเป็นครูบาอาจารย์ที่ดีได้เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีใครทำงานเกี่ยวกับด้านการสอน ใครทำงานเกี่ยวกับด้าน การให้วิชาความรู้ต่างๆ หรือใครทำงานเกี่ยวกับด้านการ เป็นวิทยากร เป็นคน ให้ความรู้กับผู้อื่น จัดว่าดีนะคะ จัดว่าดี หรือถ้ามาพูดถึงเรื่องการเงิน การเงินจริงๆมีความมั่นคงอยู่นะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคม เพียงแต่ว่ามันค่อยเป็นค่อยไปนะ มันไม่ได้มาแบบก้อนโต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 เลยทีเดียว มันค่อยๆมี ค่อยๆมาเหมือนน้ำซึมบ่อ น้ำซึมบ่อทรายนะคะ ส่วนเรื่องความรักเขาบอกว่าถ้าจะรักหรือใครที่โสดอยู่ ชอบคนที่อายุมากกว่านะ และต้องเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนที่ไกลออกไปถึงจะดี โดยเฉพาะ คนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนที่ไกลออกไปเป็นประเทศที่เป็นเกาะได้ยิ่งดี แต่ถ้าเกิดว่าถ้าจะชอบคนที่อยู่ใน เขาเรียกว่าคนชาติเดียวกัน คนไทยด้วยกัน ก็ต้องเป็นคนที่ อยู่ไกลออกไป อย่างเช่น อยู่จังหวัดที่ไกลจากคุณไม่ได้อยู่ใกล้กันจะดีกว่านะคะ หรืออยู่จังหวัดที่เป็นเกาะถึงจะดีกว่า ถ้าแล้วต้อง อย่าไปชอบคนที่เด็กกว่านะ ถ้าชอบคนที่เด็กกว่า คุณต้องไปคอย support เขา คุณต้องไปคอยดูแลเขา คุณต้องชอบคนที่อายุมากกว่า เขาจะให้ความรู้ เขาจะให้คำปรึกษา เขาจะให้แนวทางการดำเนินชีวิตที่ดูดีและมั่นคงกว่านะคะ ถามว่าดูแลและ support คุณได้ไหม ได้ เขาจะดูแลและ support ชีวิตคุณได้ด้วย เป็นคนที่ดูมีความเมตตา แต่อาจจะดูดุดันไปสักนิดนึง เพราะว่าเขามีความเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างสูง สุขภาพถือว่าแข็งแรงดีนะคะ ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนสักนิดนึงสำหรับใครที่ 40 up ถ้าเป็นผู้หญิงระวังเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมน ถ้าผู้ชาย 50 up ไปแล้ว มันจะมีเกณฑ์ของการฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงทำให้นอนไม่ค่อยหลับนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีแล้วค่ะ ใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่ยิปซี ไพ่ออราเคิล ศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะ ศาสตร์ญี่ปุ่น ศาสตร์ที่มีหนึ่งเดียวในโลก หรือแม้กระทั่งศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโน หรือ 7 ตัว 4 ฐาน ทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง ตอนนี้มาดามกำลังจะเปิดสอนคอร์สพิเศษอยู่นะคะ ไปดูย้อนหลัง เกี่ยวกับเรื่องการสอน เพราะมาดามจะเปิดสอนที่โรงแรมวันเดียวจบ เกี่ยวกับเรื่องศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะนี่แหละค่ะนะคะ ไปดูย้อนหลังเอา ใครสนใจที่จะดูดวงเป็นการส่วนตัวทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าครูกันได้ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ